ไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแหมคืนก่อนยังทองคำยังชุ่มชื่นกับการคำตัวเลขของออทามาอยู่เมื่อคืนย่อตัวมาเล็กน้อยนะครับเอ๊ะตรงนี้เนี่ยทิศทางของทองคำเนี่ยดูแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ฮะช่วงนี้ครับ
ครับทองคำมีภาพการแกว่งตัวในทิศทาง Sideway up ครับเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับก็ได้รับปัจจัยหนุนหลายๆปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นการประเมินว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยสูงถึง3ครั้งในปีนี้นะครับการที่ประเด็นความผันผวนทางการเมืองในฝั่งสหรัฐมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งความหวังที่จีนจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่
อือฮึ ครับ อือฮึ
ในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าทองคำถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาหลังจากนักลงทุนอาจจะเริ่มได้สติก็ได้นะครับว่าราคาเนี่ยมันขยับหรือปรับตัวขึ้นตอบรับการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวอาจจะมากไปนิดนึงเพราะว่า
ครับ อืม
โดยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดยังประเมินว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นเฟดลดดอกเบี้ยได้มากสุดก็น่าจะ2ครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องตามดูจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเฟดจะลดดอกเบี้ยได้กี่ครั้งกันแน่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น3ครั้งอย่างที่ตลาดคาดการไว้โอกาสที่ทองจะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อก็มีโอกาส
อืม
แต่ถ้าเหลือแค่2ครั้ง
ครับ
ก็อาจจะทำให้ทองอาจจะมีลักษณะของการถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
อืมนะครับ
นอกจากนี้ในระยะสั้นนะครับต้องบอกเลยว่าประเด็นเกี่ยวกับความหวังที่อาจจะเห็นทางฝั่งจีนมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันหลังจากมีกระแสข่าวลือครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเกิดภาวะสโตรกนะครับหรือเส้นเลือดในสมองตีบ
อือฮึ ครับ
ในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้นำทางฝั่งจีนมีปัญหาทางด้านสุขภาพแบบเฉียบพลันนะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะทำให้การประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนในครั้งนี้เกิดการสะดุดหรือความหวังว่าจะมีการประกาศหรือแถลงนโยบายในรูปแบบของการปฏิรูปเศรษฐกิจขนาดใหญ่ก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินที่จะถูกอัดหรือถูกฉีดเข้ามายังระบบเศรษฐกิจแล้วก็ไหลเข้ามายังตัวตลาดทองคำนะครับก็อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงก็ได้เหมือนกันนะครับก็เลยเห็นทองมีลักษณะของการถูกขาย
อืม อือฮึ
ทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากสมมติฐานนะครับว่าโอเคเฟดก็คงจะเป็นไปตามเงื่อนไขก็คืออาจจะลด3ครั้งหรือ2ครั้งเป็นอย่างน้อยเนี่ยฮะกับกรณีของตาโฟกัสไปที่กรณีของจีนหากว่า ตัวเลขของการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ออกมาจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามกับออกมากระตุ้นเศรษฐกิจออกมา ราคาทองคำจะตอบรับ2ประเด็นตรงนี้ยังไงฮะ
อ่าครับตรงนี้เนี่ยเรามองนะครับว่าประเด็นหลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐนะครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นการปรับลดดอกเบี้ยได้3ครั้งจริงๆเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะเห็นทองคำไต่ระดับขึ้นไปที่ระดับ
ครับ อือฮึ
2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่ยากนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการปรับลดดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างมากแล้วดอลลาร์ก็มีโอกาสอ่อนตัวลงต่อบอนด์ยิลด์มีโอกาสลดระดับลงต่อนะครับ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราเริ่มเห็นท่าทีของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขาออกมาแสดงท่าทีไม่ได้มั่นใจมากนะเกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ย3ครั้งโดยยังประกาศว่าจะใช้เงินเฟ้อเป็นเงื่อนไขอยู่นะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ดังนั้นเนี่ยความลังเลในลักษณะดังกล่าวเราเลยมองว่าทองเนี่ยอาจจะยังคงติดแนวต้านย่อย
อือฮึ
2,483 เป็น all time high หรือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ครับ
ในสัปดาห์นี้อยู่นะครับ
อือฮึ
ก็เช่นเดียวกับการที่จีนยังไม่ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ก็มองว่าทองเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่าน 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเริ่มเห็นการปรับลดดอกเบี้ยแล้วแล้วก็เริ่มเห็นจีนทยอยอัดเงินหรือประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ครับ
ทองก็มีโอกาสขึ้นไปแตะระดับ 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมอืม
ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าสถานการณ์พลิกผันก็คือไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาเลยแล้วก็ไม่มีท่าทีจะมีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของจากจีนนะครับ
อือฮึ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่เฟดออกมาคัดค้าน
ครับ
การปรับลดดอกเบี้ยในระดับสูงมากๆทองมีแนวรับสำคัญที่ต้องจับตาก็คือ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ระดับดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องจับตาใกล้ชิดว่าราคาเนี่ย จะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ไหม ถ้าปัจจัยยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งบวกไม่บวกเรามองว่าน่าจะยืนอยู่แนะนำเข้าซื้อครับแต่ว่าถ้าชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีปัจจัยหนุนกลับเข้ามา
อือฮึ ครับ ครับ
support
อืม
เกิดหลุดระดับดังกล่าวลงมา
ครับ
ใครที่ได้ซื้อเอาไว้อาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุน
อืม
มองว่าทองเนี่ยมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไป
ครับ
ใกล้ๆ 2,412 2,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เหมือนกันครับ
อืมนะครับเอาละฮะคุณวรุตครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณวรุตรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures ครับ
ครับก็หลักๆก็คือมีลักษณะของทองคำช่วงนี้ก็คือ Sideway up นะครับแล้วก็มี2ประเด็นที่ต้องจับตาคือกรณีของเฟดเองอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นหลักประเด็นรองก็คือเรื่องของ ตัวของจีนนะครับที่ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหรือไม่อย่างไรนั่นเองนะครับ
อืม